โหย วันนี้มีคนบางคนใส่เสื้อแบบว่า น่ารักมากเบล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 เราก็เลยถามเขาว่า คุณได้เสื้อนี้มาแต่ตอนไหน เพราะว่าดิฉันยังไม่เห็นคุณไปช้อปปิ้งเลย มีคนบางคนเขาอยากจะเล่าอะไรบางอย่างให้ทุกๆคนฟังนะฮะ มีคนบางคนอยากจะเล่าอะไรบางอย่างนะฮะ ใครจะเล่าดีนะ เอา
ให้เจ้าตัวเล่าเองเลยไหมคะ
เจ้าตัวควรจะเล่าให้เขานะจริงๆแล้วเนี่ย
ให้เกริ่นก่อนให้เกริ่น
กำลังนั่งปลื้มอยู่
อ่ะ
เปิดหัวเหมือนตอนนั้นเมื่อกี้
เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะมันยังไง
สวัสดีค่ะกำลังนั่งปลื้มปิ่มอยู่เลย
โอ้โหปลื้มปิ่ม
<laughs> นี่ค่ะ
ว่าสิ เต็มตลิ่งมากเลยเหรอ
ชุดเขาน่ารักเปล่า
อือหือ
<laughs> อันนี้อยากจะบอกว่า พอเจ้าโก้หวานๆค่ะ ซื้อมาให้ตอนแรกอ่ะเขาจะซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิด
มันกำลังชม
แต่เขาบอกว่าเขากลัวไม่สมศักดิ์ศรีของเขา
แม่กลัว ไม่ใช่ไหม
นี่ เขาบอกว่าไม่กลัวสมศักดิ์ศรีของเขาก็จะนี่ค่ะ
จะได้สม
น่ารักไหม
อื
แล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เสื้อนะคะ
ม
วันนี้ใส่มาครบเซตเลยค่ะ เพราะว่าที่กลัวไม่สมศักดิ์ศรีเขาซื้อรองเท้าเป็นของขวัญวันเกิดให้ด้ว
อุ้ยรองเท้าก็สวยอ่ะ
ยนี่
คือแบบ
รองเท้าแบบ นี่จ้ะนี่จ้ะ วันนี้ใส่แบบครบชุดเลยค่ะแม่
คือแบบ
อีกนิดเดียวคือผู้จัดการจะซื้อเสื้อในกางเกงในให้ใส่แล้ว
อันนั้นให้พี่อู๋ดีกว่าให้พี่อู๋ดีก่อน
เอาเหรอโอเคโอเค
หอจกคือแบบมองบนแป๊บ
ให้พี่อู๋ก่อน
มองบนแป๊บ
เออคือแบบโอ้โหไม่กลัวไม่สมศักดิ์ศรี
น่ารักไหม
น่ารักเนาะคือตอนแรกเขาจะซื้อชุดนี้ให้แต่เขาก็บอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่ากลัวไม่สมศักดิ์ศรีมันชุดเดียวมันเล็ก
ยังไงให้เขาอธิบายดิเจ้าตัวมันเป็นยังไงอ่ะ
ยังไงนะ
มันเป็นอย่างนี้ก็คือเราอะก็เห็นแบบว่าเราเขาใช้งานได้จริงไง
อ่ะ
เวลาเราไปกองหรือไปทำงานเนี้ยกระเป๋าก็ต้องแบบพิเศษนิดนึงเนาะ
เออใช่กระเป๋าใหญ่มาก
เราต้องดูแลศิลปินไง เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ยาดมยาหม่องทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งสเปรย์
เออ
คือต้องอยู่ในกระเป๋าเดียวหมด
อืม
เพราะว่าเราจะได้แบบ
พกพาได้ที่ติดตัว
พกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยซ้ายขวาหน้ากลาง
อืม
ถ้ามีเป็นชุดหมีชุดเอี้ยมไว้แบบที่มันเข้ากับงานเราแล้วไม่ร้อนด้วยนะเพราะบางทีงานเรามันร้อน
ใช่
กองถ่ายอ่ะ
อืม
ชุดมันก็ต้องเข้าด้วยมันเป็นผ้าร่มผ้าลื่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
เวลาเราซื้อเสื้อผ้าก็ต้องคำนึงเนาะเวลาเราออกกองผ้าก็ต้องบางเพราะร้อนมากจริง
ผู้จัดการเขาเป็นคนคิดเยอะเนาะแบบใส่ใจ
ๆถูกปะ กระโปรงกระเป๋าซ้ายขวากลางต้องมีเวลาเดินไปเอาจริงๆเวลาจริงๆอ่ะถือถุงอะไรก็ไม่ทันนะถึงเตรียมอยู่ในถุงไปไม่ทัน
อืม ไม่ทัน
โอ้โหจริงๆอ่ะมันไม่ต้องคิดถึงขนาดว่าสมศักดิ์ศรีหรือไม่สมศักดิ์ศรีเปล่ามันต้องแบบว่าจริงๆของเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็คืออะไรที่เราให้ได้เปล่า
อืม
คือแบบมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่านู่นนี่นั่นขนาดแม่ยังให้แค่สายไอโฟนเลย
แต่
แต่
ก่อนหน้านั้นก่อน แม่ให้ iPhone 13 Pro Max สีกาฟ้า
ก่อนหน้านั้น2 วันนะ
2 วัน
แม่บอกแม่ว่าตอนนี้สีมาใหม่
แม่จ๋าตอนนี้สีมาใหม่สีเขียว
เออ ก็
เหนียวซับ
ทำงานให้ตายกันไปข้างหนึ่งก่อนสิลูก
<laughs> สีมาใหม่ทั้ง iPad mini เลยนะแม่
เอาสิ
มาใหม่หลังจากที่เราซื้อวันเดียวใช่ปะ
วันเดียว
เจ็บใจเหรอเจ็บใจเหรอ
ไม่ถ้าคนชอบสีเขียวชอบอะก็จะเจ็บใจแต่ถ้าคนมันก็เฉยๆ
สีเขียวเหนียวซับ เฉยๆมันก็ไม่อะไรเนาะ
เพราะว่ามันก็เหมือนเดิม
เปลี่ยนแค่ชิปนิดหน่อยเอง
อืม
นอกนั้นเหมือนเดิม
อืม ไม่เห็นจะมีอะไรที่
มันยังไม่ว้าว
ไม่ว้าวนะสีเขียว
รอ 14
ไม่ว้าวเท่าไหร่
รอ 14นะทุกคนเนาะ
ว้าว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 
ว้า
สวัสดีค่ะ
ว
วันนี้มาอวดสวัสดีจ้าน้องเอวิสุตาใช่ใส่ใจมาก
คือแบบเนาะ
คิดมาหมดแล้ว ถามเขาว่าอ้าว
อืม
เขาบอกเมื่อคืนนี้เองเขาบอกว่าพี่มีเสื้อมีชุดอยู่ข้างหน้าไปเอาไปใส่เลยพรุ่งนี้
อืม
พอไปดูอ้าว อันนี้เห็นแฝนอยู่นี่แต่ไม่ได้รู้ว่าเขาจะให้ไงเขาบอกว่าตอนแรกจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แหละแต่กลัวไม่สมศักดิ์ศรี
อืม แล้วทำไมไม่ให้สองอย่างในวันนั้นเลยวะงงไม่เข้าใจในตอบคำถามใหม่ซิมันหวาน
อืม
คือทำไมไม่คือวันนั้นมันก็สามารถใส่ แนบไปอีกตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวว่าดูเยอะไปไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหดูเยอะ
<laughs> อันนี้ไม่เยอะเลยจ้ะทั้งชุดเลยค่ะนี่วันนี้
อะไรวะ คือมันก็ให้พร้อมรองเท้าก็ได้เปล่า
รองเท้าเสื้อผ้า
อ๋อแต่นางก็แบบก็อยากให้แบบอะไรที่มันเป็นแบบ ชิ้นเดียวไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อยากให้แบบตูมเดียวแล้วก็แบบ ว้าวเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า
มาโอนมาล้านหนึ่งมา
เหมือนหวานๆเพิ่งได้ยินหรือเปล่า <laughs> ตูมเดียวเลยใช่ไหม
ตุ้มเดียวเลยโอนมาล้านหนึ่ง อืม
คือหวานๆได้ยินแหละว่าอยากได้รองเท้ารุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบมานานแล้วรุ่นเนี้ยไม่ได้รุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็น original เนาะ
อืม
อืม
แหมสุดๆนะ
ชอบไง
ผู้จัดการนี่คือแบบเขาใส่ใจนะ
ใส่ใจแล้วก็ฟังแล้วก็จำทุกเรื่องทุกรายละเอียดด้วย
น่ารักเนาะ
มากๆใช่
จำรายละเอียดทุกคนได้หมด คือแบบดีอ่ะ
นี่ อยากจะดูให้ดูกระเป๋าค่ะใส่ได้ประมาณ 2 มือ
มันเป็นกางเกงชุดเอี้ยมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเอี้ยมแล้วผ้าแบบดีบางไม่ร้อน
อือหือเหมาะกับออกภาคสนามเนาะ
มาก
ใช่กระเป๋าคือแบบใหญ่มากใส่ได้ลึกอ่ะ
อย่าง โอ้อย่างวันนี้ออกกองไปถ่ายละครนะ
ใช่กระเป๋านี่ใส่ได้บ้านและที่ดินอะ
อุ้ยตายแล้ว หมายถึงโฉนดเหรอหรือใบตั๋วจำนองเหรอตั๋วจำนอง
<laughs> โฉนด โฉนดโฉนด
โฉนดกับตั๋วจำนองกันไหนใหญ่กว่ากันอะหรือเท่ากัน
โฉนดดิ
โฉนดใหญ่กว่าตั๋วจำนองใบนิดเดียว
อ๋อ เอองั้นโฉนด
ตั๋วจำนองมันจะแบบว่าใบเล็กๆทำให้หายแล้วพร้อมยึดอะ
อ่างั้นต้องใส่โฉนด
<laughs> ใช่
อ๋อ
อืม แม่เว้ยสุดยอดเนาะวันนี้เราจะไปถ่าย
<laughs> ดู
เออ ละคร
ไปถ่ายละคร
เรื่องปรงรางฮักออนซอนละครช่อง
ปองหนังรักออนซอน
3นะคะ
ใช่
ไปพบกับนางร้ายป้ายแดงพะน่ะ
เอ้
ว่าติ
ย นี่ขอฝากอันนี้หน่อยก่อนแล้วกัน
อืม
ศิษย์สองจานพเนจรนะคะ stream ไลฟ์สดนะคะวันละ100
เออเออเออ
บาท
มีใครบ้าง
เราเนี่ย มี อาจารย์วสุห้าวหาญอาจารย์ยีนศิลาแรงและนักร้องสาวขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดานะคะ
อืม
3-4 พี่น้องนะคะก็ เราจะออกเดินทางเร็วๆนี้และก็ถ้าใครสนใจซื้อ stream ไลฟ์สดรายเดือนนะคะตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่คือจาก 3,000 บาทเหลือ 2,500 บาทนะจ๊ะแล้วก็สามารถที่จะ
อือหือ
ค่อยๆทยอยจ่ายก่อนจะครบ
อืม
การเดินก่อนจะออกเดินทางได้ด้วยนะคะในการ stream ไลฟ์สดรายเดือนก็คือฝากไว้ก่อนทีละพันทีละ500จนครบ 2,500 ก็จะได้เป็น stream รายเดือนได้เลย
ใช่ แต่ว่าใครจะซื้อ วันต่อวันก็ได้ค่ะหมายถึงว่า
ใช่
ซื้อแค่ 5 วันก็ได้
วันนี้ ซื้อใช
หรื่อ1 วันอย่างเงี้ยได้แล้วแต่
วันนี้อยากจะดูก็ซื้อวันหนึ่งอย่างเงี้ยก่อนวันหนึ่ง
แต่อีตัวรายเดือนน่ะคือข้อแม้ก็คือต้องซื้อก่อนออกเดินทางนะ
ใช่ต้องซื้อก่อนออกเดินทางเท่านั้นพอออกเดินทางปุ๊บก็จะเป็น
ถึงจะได้โปรนี้
3,000 บาทปกติ
อือฮึ
ทันทีนะคะ
ใช่แล้วนะคะศิษย์สองจานพเนจรเป็นโปรเจกต์ยังไงอะลักษณะไหนบอกลักษณะหน่อย
เป็นโปรเจกต์แบบอเวนเจอร์เป็นโปรเจกต์แบบค่ำไหนนอนนั่น
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือน ต้องไปติดตาม
เขาจะได้เห็นความเรียวของตั๊กแตนชลดา
บอกเลยว่าจะได้เห็นความใช่จะได้เห็นทุกมุม ไม่ว่าจะขี้จะนั่งจะตดจะเดิน <laughs> อุ๊ฟ
อุ้ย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  อุ้ย
อุ๊ฟ
อื
<laughs> เอ้ย
ม
ดูซิว่าวันนี้จะตดเสียงแบบไหน
ขายคือเอาง่ายๆขายความทุเรศของตัวเองว่างั้น
<laughs> ก็จะมีหมดเลยไม่ว่าอาจจะเป็น
แอบไปแอลผู้ชายอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอา อุ๊ยอุ๊ฟ
อุ้ย
ยังไงก่อน
หวานหวานเป็นยังไง
เออหวานหวานนี่
ยังไงก็ ก็จะเห็นด้วยนะไม่ได้เห็นแค่ตั๊กแตนนะเห็นทีมงานด้วยนะ
ใช่จะไม่ได้เห็นแค่ 3-4 พี่น้องนะคะจะไม่ได้เห็นแค่อาจารย์วสุอาจารย์ยีหรือ แม่ตั๊กแตนคนเดียว3 คน
ตอนหวานหวานหลับนอนอ้าปากแบบไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆปากเลย
ใช่ จะกลดังกี่ลิตร <laughs> จะนอนท่าไหนนะคะนอนใช้อะไรบ้างในการนอนรอบตัวมีอะไรบ้างอาจจะเห็นหมด
นี่ แล้วรอบนี้มันจะมากกว่านั้นเว้ยตรงไหนรู้ป่ะ
ยังไงคะแม่
คือแบบทุกคน หวานหวานนะเวลากลางคืนนะไม่รู้แม่งโทรหาใคร
เออ
มันชอบโทรคราวนี้แหละอยู่กับมัน24 ชั่วโมงยังไงก็ต้องได้ยิน
ต้องได้โทรมั่งแหละ
ต้องรู้แหละ ว่าผัวปลอมของมันคนนั้นคือใครผัวในมโนในฝันของมันอะคือใคร
<laughs> จะบอกว่าเขาโทรทุกคืนแหละ
เลี้ยงป่ะ
ไอ้ที่บอกเราว่าเนี่ยอย่าจะบอกพี่อู๋นะนู่นนี่นั่นเขาทั้งนั้นแหละ
อืม
โทรทั้งนั้นแหละเขาทั้งนั้นแหละที่แอบโทรนู่นนี่นั่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
มโน มโนจริงๆโทรหาผัวชาวบ้านแล้วก็ฟ้องเรื่องคนอื่น แล้วก็มโนเป็นผัวตัวเอง
<laughs>
มโน
คุมโปงแล้วก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทุกคืน
อ่า
ทุกคืน
แล้วทุกคนก็จะเห็นเลยค่ะว่า
ยังไงคะแม่
คู่ของคุณ ใบบัวใบบุญนั้น ใบบัวมีใบบุญนั้นคู่ของเขาเป็นยังไงนะคะแท้ที่แท้จริงทุ
<chuckles>
ดิฉันจะบอกว่า
ค่ะว่า
มันจะอ้วกอะ
โอ้โห
จะอ้วกอ่ะ คือ
คืออยู่ต่อหน้าประชาชีกับอยู่สองคนไม่เหมือนกันใช่ไหมแม่
ไม่เหมือนเดี๋ยวจะแอบถ่ายให้หมดเลย
อ๋อเหรอ จริงเหรอเหมือนกันอยู่นะ
ใช่ เดินไปขี้กลางป่ากูก็จะแอบถ่าย เคยดูเหอะ
<laughs> คือเราต้อง save ตัวเองมากเลยนะหวาน
เพราะว่าไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ในป่ามันไม่มีห้องน้ำอยู่แล้ว
เราไว้ใจแม่ไม่ได้เลยเนาะเราต้อง save ตัวเองกันเนาะ
พวกเราจะต้องมีจอบจ๊อบๆเล็กๆกันไปนะเอา
อ๋อ
24 ชั่วโมงนะ บอกเลยสตรีมมิ่งไลฟ์สดไอโปรเจกต์เนี้ย
กวักกวัก ใช่คือบอกเลยว่า ซื้อ ต้องซื้อแล้วแหละ stream ไลฟ์สดไปทักที่เพจนะคะศิษย์สองจานพเนจรนะซื้อสตรีมมิ่งไลฟ์สดหรือจะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะคะทักที่เพจเดียวกันเลยนะคะสปอนเซอร์เนี่ยได้ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านเลยเอ้ยหลักพันถึงหลักล้านเลยนะจ๊ะ
หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านรับหมดเลยก็คือ
หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน รับหมด
ใครที่คิดว่าตัวเองแบบร้านเล็กไม่ต้องไปคิดนะ
ใช
สม่มุติว่าขายส้มตำอ่ะเจ๊พึ่งส้มตำสัตหีบ
อืม อืม
ก็โปรโมท 1,000 บาทได้หมดเลย
ได้ เราก็จะมาคุยรายละเอียดกันเนาะว่าอะไรยังไง
ว่า จะให้กี่คลิปกี่ไลค์เราพูดหัวกลางท้ายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยอย่าคิดว่าตัวเองร้านเล็กนะสมมติทำน้ำดื่มตายายวน
ใช่ อืม
น้ำดื่มตายายวนอ่ะ ให้โฆษณา 5,000 บาท
อ่า
พูดให้ยายวนสัก1 อาทิตย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมาถามกันได้มาคุยกันได้
อ่า ใช่ สามารถแบบคุยรายละเอียดได้เลยที่เพจศิษย์สองจานพเนจรนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะทักไปเลย
อันนี้ฝากหน่อยเพราะว่าตื่นเต้นบ้างลำพังคนอื่นตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่บัวตื่นเต้นสุด
เออวะทำไมฉันก็ตื่นเต้น
<laughs> งงไปหมด
งงไปหมดเลย
ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่รู้แม่แบบว่าซื้อของใหม่ทุกอย่างนะคะ
ไม่ ที่
ทุกอย่างจริง
สำคัญคือซื้อซ้ำซื้อซ้ำนะ
ๆซื้อแบบไม่เลิกอ่ะ
ซื้อไม่จบเลยเต็นท์ซื้อใหม่อีกแล้วเนี่ย
ซื้อไม่จบ เดี๋ยวซื้อเต็นท์ใหม่อีกไม่พอค่ะ
เอาเพราะว่ามันต้องเอาไปเผื่อ ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวดูกันนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลในการ stream ไลฟ์สด แบบกลุ่มปิดของเรานั้นเนี่ย จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเราจะไม่บอกตรงนี้นะคะให้ไปดู
แต่ที่สำคัญที่สุดนะที่เอาไปไม่ได้ที่ไม่ไปไม่ได้เลยเพราะว่าผู้หญิงของเราไป3หน่อใช่ไหมเฉพาะทีมเราเนี่ย
คือ ค่ะ
ผ้าอนามัยก็1กระเป๋าละ
อืมใช่หนึ่งกระเป๋าเดินทางประมาณ35นิ้วอะ
บางทีก็นะ
<laughs> คือแบบผู้หญิงอะเนาะมันก็จะเครื่องเยอะนิดนึง
มัน เครื่องเยอะนิดนึง เครื่องจริงๆก็คือความมากเรื่องอะไร
น่ารักไหม <laughs> แต่มันต้องใช้จริงไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าไม่มีก็กากมะพร้าวก็ไม่ไหวอะคัน
แต่วันนี้แอบอิจฉาใบบัวแหม
<laughs> เออนะ
ได้ของขวัญแบบ
น่ารักไหมคะเอ้ย I love กระเป๋ามากคือแบบใหญ่ สมใจและสะใจมาก
อือ
ยาดมยาหม่องอะไรอย่างงี้เนาะ
คือแบบจริง ๆ นะ ใส่ได้บานที่นิดเลยอะ
แต่รอยืนก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เดี๋ยวรอยืนก่อน เดี๋ยวบัวยืนให้ดูก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
รอยืนก่อนอะไรก่อน
กะว่าเดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บก็จะถ่ายรูปลงเพจ
เออ
ให้ดูเลย
โพสต์เบาๆอะไรอย่างงี้
คืออวดไงขี้อวด
เอาคนเรามีดีก็ต้องอวดดิวะ เอ้ามีไม่อวดจะมีทำไมอ่ะ
โดยเฉพาะแบบ ฟินมากผู้จัดการแบบ มีเซอร์ไพรส์ตลอดอะเขาจะแบบว่าค่อยๆบอกมาทีละหน่อย ทีละหน่อย
สุดๆนะเออ
เสื้อผ้าต่อไปคือสีขาวค่ะ วันที่11ไง
โอเค
เราต้องหาเสื้อผ้าวันที่ 11
วันนี้ เดี๋ยวใบบัวขอ เลิกอวดก่อนนะคะ
อุ้ย ไม่ใช่คนอวดผี
แล้วอวดอีกใช่ป่ะเดี๋ยวอวดอีก
ไม่ได้คนอวดผีเดี๋ยวอวดอีกนะคะ
อันนี้คนอวดชุดเหรอ
คนอวดชุด คนอวดความน่ารักของผจก
เออเออเออ
นี่
เออ
พี่รักน้องน้องรักพี่
เออ เออ
รักแรกลูกรักแม่เลยนะ
เขารักกัน อะไรนะ
พอพออันนั้นของฉัน
เอาเหรอ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับช่องใบบัวมีใบบุญด้วยนะคะ
กระดิ่ง
ให้ไปถึง1,000 sub ไวๆเพื่อเป็นการหารายได้อีกทางให้กับใบบัวด้วยนะคะ
เย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
้ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ